สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ก็วันนี้นะคะมากับสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะค่ะ วันนี้น้องฟ้าเลือกสูตรเจาะเป็นสูตรนี้นะคะ ก็คือใช้หลักพันนะคะ บวกหลักร้อยแล้วก็บวก1ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอเลข0นะคะ ของหลักพันและหลักร้อย ก็จะไม่ต้องบวก1นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะคิดคำนวณให้ดูนะคะ ไปทีละรอบค่ะ แล้วก็มาดูสูตรหาตัวเด่นกันก่อนนะคะ สูตรหาตัวเด่นค่ะน้องฟ้าจะใช้หลักพันนะคะ กับหลักร้อยบวกกันก่อนค่ะ เมื่อบวกกันแล้วนะคะ จะนำมาบวกหลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกหลักแสนค่ะ วิธีคิดนะคะก็คือ2บวก8นะคะเป็น0นำ0นะคะ บวก7ค่ะ0บวก7ได้7อันนี้คือเด่น7นะคะ เด่นตัวแรก0บวก8ได้8ค่ะ ก็จะเป็นเด่น7 8นะคะ ได้เด่น2ตัวแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ มาดูรอบนี้ค่ะ1บวก8เป็น9 9บวก0นะคะ ได้9ค่ะ ทีนี้นะคะเจอเลขซ้ำค่ะ0กับ0มันซ้ำกันนะคะ แล้วก็ขยับมาด้านนี้ค่ะ แต่ถ้าตัวนี้ขยับมาแล้วยังซ้ำกันอยู่ ก็มาดูคู่หลังค่ะ ให้ขยับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะได้9นะคะ9บวก1นะคะ เป็น10ก็ใช้0เด่น9 0ค่ะ รอบนี้นะคะ0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 0บวก2นะคะ ก็ได้2ค่ะ8บวก7เป็น5นะคะ5บวก4เป็น9ค่ะ แล้วก็5บวก5นะคะ เป็น10ใช้0นะคะ6บวก0เป็น6ค่ะ6บวก5นะคะ เป็น11ใช้1ค่ะ ตัวนี้นะคะ ซ้ำนะคะ ก็ขยับมาด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้6บวก8นะคะ เป็น14ใช้4ค่ะ ก็เด่น1 4นะคะ4บวก6นะคะ เป็น10ใช้0 0บวก7ได้7ค่ะ0บวก2ก็ได้2นะคะ4บวก1เป็น5ค่ะ5บวก6นะคะ เป็น1 5บวก4นะคะ เป็น9เด่น1 9นะคะ9บวก6นะคะ เป็น5 5บวก1เป็น6 5บวก4ก็เป็น9นะคะ6บวก7เป็น3ค่ะ3บวก5เป็น8 3บวก4นะคะ เป็น7ค่ะ เด่น8แล้วก็7นะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ มาดูสูตรเจาะค่ะ เจาะก็เอาหลักพันค่ะ กับหลักร้อยบวกกัน2บวก8นะคะ เป็น0ค่ะ ก็นำ0นะคะ บวก1จะได้1นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ2 3 4 5แบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวเด่นค่ะ เจาะตามนี้ค่ะ 71 72 73 74 75 นะคะ แล้วก็ 81 ค่ะ 82 83 84 85 ค่ะ สูตรนี้นะคะก็กด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรเข้าเลขกลับด้วยค่ะ วันที่ 5 นะคะ ออก 18 ค่ะ เป็นเด่น 8 เข้าค่ะ เจาะกับ 1 ตัวนี้ ก็จะเป็น 8118 เข้านะคะ 18 นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ 1บวก8เป็น 9 นำ9บวก1เป็น 10 ใช้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 นะคะ งวดนี้ออก 00 ค่ะ เป็นเลขเบิ้ลนะคะ 0 เจาะ 0 ค่ะ 00 ออกเลขล่างนะคะ 0บวก0ได้ 0 ค่ะ เมื่อเราเจอ 0 นะคะ เจอเลข 0 ไม่ต้องบวก 1 ค่ะ ก็ 0 บวกกันได้ 0 นะคะ ก็เขียน 0 ได้เลย ไม่ต้องบวก 1 ก็จะเป็น 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ งวดนี้นะคะออก 8774 นะคะ ก็เราให้เด่น 52 นะคะ จะเป็นตัวเด่นนะคะ หลุดค่ะ เป็นหลุดรอบแรกนะคะ ดูรอบถัดไปค่ะ 8 นะคะ บวก 7 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 ค่ะ 6 7 8 9 0 นะคะ งวดนี้ออก 60 ค่ะ เป็นเด่น 0 เจาะกับ 6 นะคะ 60 นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ 6บวก0เป็น 6 นะคะ เจอ 0 ไม่ต้องบวก 1 ก็ใช้ 6 ได้เลย 6 7 8 9 0 นะคะ งวดนี้ออก 4 6 4 7 นะคะ เป็นเด่น 4 นะคะ เข้าบนล่าง 4 เจาะกับ 6 แล้วก็ 4 เจาะกับ 7 นะคะ เป็นเข้า 2 ตัวค่ะ 4 6 เลขล่าง 4 7 เลขบนนะคะ 4บวก6เป็น 10 นะคะ ใช้ 0 0บวก1ได้ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ ออก 7 6 ค่ะ ก็จะเป็นเด่น 7 เข้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะนะคะ ไม่ถึงเลข 6 ค่ะ ก็จะเป็นตัวเจาะนะคะ หลุดรอบแรกค่ะ ก็จะเป็นเด่นหลุด 1 เจาะหลุดอีก 1 นะคะ ดูกันต่อค่ะ 4บวก1เป็น 5 นะคะ 5บวก1ก็ได้ 6 ค่ะ 6 7 8 9 0 นะคะ งวดนี้ออก 9 6 8 1 ค่ะ ก็จะเป็น 9 นะคะ เจาะกับ 6 แล้วก็ 1 ค่ะ เจาะกับ 8 นะคะ เป็นเข้า 2 ตัวค่ะ 9 6 เลขล่าง แล้วก็ 8 1 ค่ะ เลขบนนะคะ รอบนี้ค่ะ9บวก6เป็น5นะคะ5บวก1เป็น6ค่ะ6 7 8 9 0นะคะ งวดนี้ออก6 7ค่ะเด่น6เจาะ7นะคะ6 7เข้าเลขล่างค่ะ ก็มาดูงวดนี้นะคะ6บวก7นะคะเป็น3 3บวก1เป็น4 4 5 6 7 8ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันที่24นะคะให้เด่น8ให้เด่น8 7นะคะเจาะก็จะมี8 4นะคะ8 5 8 6 8 7 8 8ค่ะ แล้วก็7 4นะคะ7 5 7 6 7 7 7 7 8นะคะ นี่ก็คือแนวทาง หวยลาวของน้องฟ้านะคะก็มาจากสูตรนะคะสูตรก็ มีหลุดเลขเด่น1ครั้งนะคะแล้วก็หลุดสูตรเจาะ1ครั้งนะคะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะหากหลุดน้องฟ้าก็ขออภัยด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามและรับชมคลิปน้องฟ้าจนจบนะคะหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะก็สามารถทักเข้ามาหาน้องฟ้าได้เลยนะคะแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าก็จะมีกลุ่มแนวทางให้ค่ะลงแนวทางหวยต่างๆแล้วก็หวยยี่กีนะคะอยากเข้ากลุ่มไหนแจ้งได้เลยค่ะน้องฟ้าก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ